เปิดกลโกงสอบตำรวจซุกไข่สั่นจ่ายหัวละห้าแสน ดราม่าทุจริตสอบตำรวจสายอำนวยการเพจดังแฉวิธีโกงข้อสอบสุดล้ำตั้งแต่จ้างคนเข้าไปส่งโพยหรือเฉลยข้อสอบผ่านสมาร์ทวอชพีคสุดใช้ไข่สั่นสอดไว้จุดลับเข้าห้องสอบกับวิธีเฉลยสุดพีคถอดรหัสการสั่นเนื่องจากมีการร้องเรียนโพยข้อสอบตำรวจหลุดพร้อมเรื่องขบวนการทุจริตการสอบเข้านักเรียนนายสิบและข้าราชการตำรวจสายอำนวยการหลังพบการทุจริตสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกห้า ในหลายพื้นที่ มีการประกาศผลสอบไปเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมา และอาจเป็นเครือข่ายเดียวกันกับการทุจริตการสอบเข้านักเรียนนายสิบ บชพเก้า รุ่นสอง เมื่อต้นปีที่ผ่านมา พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบตร สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วให้ตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันซึ่งหากมีข้าราชการตำรวจรายใดเข้าไปเกี่ยวข้องในกระบวนการทุจริตการสอบดังกล่าวก็จะดำเนินการสอบสวนดำเนินคดีจนถึงที่สุด ล่าสุดท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลหลังเกิดเหตุเมื่อต้นปีได้จำหน่ายนักเรียนที่สอบได้แล้วสอบว่าทุจริตให้พ้นสภาพจากการเป็นนักเรียนนายสิบ หนึ่งร้อยสิบแปด คน โดยขบวนการแก๊งโกงข้อสอบมีวิธีการดังนี้ ติดต่อผู้เข้าสอบโดยนำบัญชีรายชื่อของผู้เข้าสอบมาจากเจ้าหน้าที่ศูนย์บังคับการฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเก้าไปทำการศึกษา มีการขายข้อสอบกันจากนั้นจะติดต่อผู้เข้าสอบที่มีฐานะดีจะเสนอช่วยให้สอบได้มีราคาในการเก็งข้อสอบตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทต่อคนเพื่อแลกกับการเฉลยข้อสอบ และจากการสอบสวนเจ้าหน้าที่ของศูนย์นี้มีการทุจริตรับเงินจากร้อยตำรวจเอกหญิงและพันตำรวจโทเป็นแก๊งนายหน้ามีคนเกี่ยวข้องสามร้อยกว่าคนตั้งแต่ตำรวจไปจนถึงโรงเรียนกวดวิชา คาดว่าข้อสอบรั่วไหลช่วงสนามสอบที่สี่ข้อสอบถึงช้าที่สุดสองชั่วโมงเชื่อว่ามีติวเตอร์ที่ไปแอบเอาข้อสอบมาได้และรีบทำเฉลยคำตอบทำเสร็จก็จดไว้แล้วก็ปริ้นแล้วก็ส่งให้คนที่จ่ายตังค์ข้อสอบมาถึงตอน สิบเอ็ดโมงแต่เริ่มสอบบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งห้ามเข้าเลทเกินบ่ายโมงห้าสิบแล้วก็สอบกันถึงเย็น มาชมต่อ อี พี สอง กลโกงเครื่องไข่สั่นสรุปประเด็นคดีดังกับทนายจอย